ตำนานศาลหลักเมืองผู้ปกป้องกรุงรัตนโกสินทร์ ณดินแดนนั้นเป็นที่ตั้งของกรุงรัตนโกสินทร์ในอดีต พระบาทสมเด็จพระยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงมีพระราชดำริให้สร้างเมืองหลวงใหม่ เพื่อให้ยิ่งใหญ่สมกับเป็นศูนย์กลางแห่งราชอาณาจักร พระองค์ทรงเลือกชัยภูมิที่เหมาะสมและสั่งให้เริ่มการก่อสร้างพระนครอย่างเร่งด่วน แต่การสร้างเมืองใหม่นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายอุปสรรคมากมายเกิดขึ้น ทั้งจากภัยธรรมชาติและจากผู้ที่ไม่หวังดีต่อราชบัลลังก์ พระองค์จึงทรงปรึกษาเหล่าพระโหรและโหราจารย์เพื่อหามยามยามดีในการลงหลักปักฐานเมือง พระหมผู้เฒ่าได้ทำนายว่า การสร้างศาลหลักเมืองจะเป็นสิริมงคลแก่บ้านเมือง และทำให้กรุงเทพมหานครมีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชจึงทรงโปรดเกล้า ให้จัดพิธีใหญ่เพื่อวางเสาหลักเมือง พิธีเริ่มขึ้นในเวลาอันเป็นมงคลฤกษ์ เหล่าพราหมณ์สวดมนต์มวยชัย ทหารกองเกียรติยศประโคมแตรสัง และประชาชนต่างพากันมาร่วมพิธีด้วยความศรัทธาในระหว่างพิธีเกิดเปิดปรากฏการณ์มหัศจรรย์ท้องฟ้าที่มืดครึ้มกลับสว่างจ้า และมีรุ้งกินน้ำทอดยาว เมื่อถึงเวลาอันสมควร พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงเป็นผู้ลงมือวางเสาหลักเมืองด้วยพระองค์เอง เสาหลักเมืองนั้นทำจากไม้ชัยพฤกษ์มีลวดลายวิจิตรบรรจง และประดับด้วยอัญมณีล้ำค่าในขณะที่ทรงวางเสา แผ่นดินก็สั่นสะเทือนเล็กน้อย ราวกับว่าเทพฟ้าดินต่างรับรู้ถึงการเริ่มต้นของเมืองใหม่ เมื่อเสาหลักตั้งมั่นคง ความปิติยินดีก็แผ่ซ่านไปทั่วทั้งบริเวณ ทุกคนต่างเชื่อมั่นว่ากรุงเทพมหานครจะเจริญรุ่งเรืองต่อไปในภายภาคหน้า หลังจากสร้างศาลหลักเมืองเสร็จ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงแต่งตั้งเทพารักษ์ให้ปกปักรักษาเมืองเทพารักษ์เหล่านั้นล้วนเป็นผู้มีฤทธิ์เดชและมีความเมตตา พร้อมที่จะช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากเล่ากันว่า หากใครมาขอพรจากศาลหลักเมืองด้วยใจที่บริสุทธิ์ก็จะสมปรารถนาทุกประการ ศาลหลักเมืองจึงกลายเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวกรุงเทพ และเป็นที่เคารพสักการะมาจนถึงปัจจุบัน การครั้งหนึ่งเกิดโรคระบาดร้ายแรงในกรุงเทพมหานคร ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงร้อนพระทัยเป็นอย่างยิ่ง จึงเสด็จไปยังศาลหลักเมืองเพื่อขอพรจากเทพารักษ์ พระองค์ทรงอธิษฐานขอให้โรคระบาดหายไปจากเมือง ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของศาลหลักเมือง โรคระบาดค่อยๆทุเลาลง และในที่สุดก็หายไปอย่างสิ้นเชิง ชาวกรุงเทพ ต่างพากันแซ่ซ้องสรรเสริญในความศักดิ์สิทธิ์ของศาลหลักเมือง ต่อมาเกิดสงครามกับประเทศเพื่อนบ้านข้าศึกยกทัพมาประชิดพระนคร พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงนำทัพออกไปป้องกันเมืองอย่างกล้าหาญ ก่อนออกรบ พระองค์เสด็จไปยังศาลหลักเมืองเพื่อขอพรให้ทรงมีชัยชนะ ด้วยพระบารมีของพระองค์และความศักดิ์สิทธิ์ของศาลหลักเมือง กองทัพไทยสามารถเอาชนะข้าศึกได้อย่างราบคาบ กรุงเทพมหานครจึงรอดพ้นจากภัยสงคราม มีเรื่องเล่าขานกันว่าในช่วงเวลาคับขัน เทพารักษ์ที่สิงสถิตอยู่ในศาลหลักเมืองจะปรากฏกายให้เห็น เพื่อช่วยเหลือผู้ที่กำลังเดือดร้อนบางครั้ง จะปรากฏในรูปของชายชราผมขาวบางครั้ง จะปรากฏในรูปของสตรีงดงาม และบางครั้งจะปรากฏในรูปของเด็กน้อย แต่ไม่ว่าเทพารักษ์จะปรากฏในรูปใด ก็ล้วนแต่มีความเมตตาและพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือ ศาลหลักเมืองไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น แต่ยังเป็นศูนย์รวมแห่งความสามัคคีของชาวกรุงเทพในทุกๆปี จะมีการจัดงานสมโภชศาลหลักเมืองอย่างยิ่งใหญ่ ผู้คนจากทุกสารทิศจะมารวมตัวกันเพื่อสักการบูชาและเฉลิมฉลอง งานสมโภชนี้เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติศาสนา พระมหากษัตริย์และเป็นการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับสังคม กาลเวลาผ่านไปศาลหลักเมืองได้รับการบูรณะและปรับปรุงหลายครั้ง แต่ความศักดิ์สิทธิ์ยังคงอยู่เหนือกาลเวลาชาวกรุงเทพยังคงให้ความเคารพศรัทธาต่อศาลหลักเมือง และเชื่อมั่นว่าศาลหลักเมืองจะปกป้องคุ้มครองให้บ้านเมืองมีความสงบสุขและเจริญรุ่งเรืองตลอดไป ตำนานศาลหลักเมืองจึงเป็นเรื่องราวที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน และเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทย ปัจจุบัน ผู้คนมากมายยังคงเดินทางมายังศาลหลักเมืองเพื่อขอพรในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงินความรักหรือสุขภาพ หลายคนเชื่อว่าการได้มาสักการะศาลหลักเมืองจะช่วยให้ชีวิตมีความสุขและความเจริญก้าวหน้า นอกจากนี้ศาลหลักเมืองยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้มาเยี่ยมชม มีหญิงสาวชื่อว่ามาลี เดินทางมายังศาลหลักเมืองด้วยความหวังอันเต็มเปี่ยม เธอมีปัญหาด้านการเงินและต้องการที่จะเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆ ของตัวเองแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ มาลีจุดธูปเทียนอธิษฐานขอพรจากศาลหลักเมืองด้วยความตั้งใจจริง คืนนั้นเอง มาลีฝันเห็นชายชะผมขาวบอกใบ้ถึงสถานที่ที่ซ่อนสมบัติ เมื่อตื่นเช้ามาลีจึงลองไปตามที่ชายชราในฝันบอก และพบกับหีบสมบัติที่เต็มไปด้วยเงินทอง ชายหนุ่มชื่อว่าสมชาย เป็นทหารที่กำลังจะออกรบเพื่อปกป้องประเทศชาติ เขามีความกังวลใจเป็นอย่างยิ่ง กลัวว่าจะไม่สามารถกลับมาพบหน้าครอบครัวได้อีก สมชายจึงเดินทางมายังศาลหลักเมือง เพื่อขอให้เขาปลอดภัยและมีชัยชนะในการรบ ในระหว่างที่เขากำลังอธิษฐาน เขารู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่ทำให้เขามีความกล้าหาญและมั่นใจมากยิ่งขึ้น ในที่สุดสมชายก็สามารถกลับมาได้อย่างปลอดภัยและเป็นวีรบุรุษของชาติ เรื่องราวของศาลหลักเมืองเป็นเครื่องเตือนใจให้เราเห็นถึงความสำคัญของความเชื่อและความศรัทธาและความสามัคคี ศาลหลักเมืองไม่ได้เป็นเพียงแค่เสาหลักที่ตั้งอยู่กลางเมือง แต่เป็นสัญลักษณ์ของจิตวิญญาณของชาวกรุงเทพ และเป็นผู้ปกป้องคุ้มครองเมืองให้รอดพ้นจากภัยอันตรายต่างๆ จงรักษาศรัทธาและความเชื่อมั่นในสิ่งที่ดีงาม แล้วชีวิตจะพบแต่ความสุขและความเจริญ ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกท้อแท้หรือสิ้นหวัง จงเดินทางมายังศาลหลักเมือง สูดลมหายใจลึกๆ และอธิษฐานขอพรจากเทพารักษ์ผู้ปกปักรักษาเมือง แล้วคุณจะพบว่าในใจของคุณนั้นมีความหวังและความกล้าหาญซ่อนอยู่ พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกปัญหาและอุปสรรค และจงจำไว้ว่าศาลหลักเมืองจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอไป เป็นเพื่อนแท้ที่จะคอยให้กำลังใจและนำทางคุณไปสู่ความสำเร็จ